น้องเฮเดเคยกินทุเรียนไหมครับ วันนี้หม่ามีมีทุเรียนมินิมาให้น้องทำไงก่อน ขอบคุณครับ ทุเรียนมินิเดี๋ยวหม่ามีแกะให้นะเอากินยังไง อ่ะลูกครับ ครั้งแรกนะครับ ไม่รู้ว่าจะชอบหรือเปล่า เป็นไง เป็นไง รสชาติเป็นเป็นยังไง อ่ะ ไม่กัดเหรอลูก น้ำยาใหญ่หมดแล้ว เอาอมอย่างเดียวเหรอ มามีแบ่งให้ไหม มามามา
กินเป็นไหม
อ่ะลูก
เออลองดิ
อื้อหือกินอะไรไม่ได้เลย
ใครอร่อยยกมือขึ้น
อร่อยไหม อร่อยยกมือขึ้น เย้
อร่อยเนี่ยอย่างนี้ทำ
ไม่ชอบหรอ ไม่ชอบหรอ อร่อยไหมลูก อื้อหือ อื้อหือโอ้โห มีเม็ดไหมเนี่ยมันมีดูสิ ยังไม่เห็นเม็ดเลย ไหนอ้าปากสิ อ้าปากดูสิ หมดยัง อ้ำโอ้โหยิ้มใส่กล้อง อือหือ อื้อหืออื้อหือทำตาปิ๊ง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 
อืม
ยิ้มหวานปิ๊งปิ๊งอื้อหือไดโนเสาร์ทำเสียงไงนะอุ้ย
น่ากลัว
อืม
ลิงทำได้ลิง
จงทำหน้าลิงอ่ะไม่ได้เป็นลิงแล้วเหรอ อุ้ยมัมมัมอืม mini heart ทำไงนะ mini heart ทำไง mini heart ทำไง mini heart mini heart จุ๊บจุ๊บดิส่งจุ๊บจุ๊บดิจุ๊บจุ๊บทำไงจุ๊บจุ๊บไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย